ยังคงมีกิจกรรมดีๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อผู้ต้องขังค่ะ
ครับ
โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อคนทั้งมวล โดยจัดให้กับผู้ต้องขังค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีนะคะ ตามภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อที่จะรวมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ รวมทั้งมีการบรรยายนะคะ เป็นการบรรยายธรรมจากผู้นำศาสนาให้กับผู้ต้องขังค่ะ
ครับ
การมีนายมนตราพรหมสิ้นนะคะปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายทอธงชัยซ่านอักษรวัฒนธรรมจังหวัด และก็นายภักดีแก้วเนียม ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและก็มีผู้นำศาสนารวมไปถึงผู้ต้องขังนะคะเข้าร่วมในพิธีค่ะ
ครับผมประธานในพิธีนี้ก็ได้มีการทำพิธีนะครับถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพร้อมกับแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับส่วนส่วนกิจกรรมนะครับในงานนี้นะครับนอกจากเรื่องของพิธีการแล้วก็ยังมีเรื่องของผู้นำศาสนานะครับทั้งสามศาสนาเลยนะครับก็มีพระมหาธิติวัฒน์
ค่ะ อืม
จิระวัตโทนะครับแล้วก็ศาสนาจารย์บรรจบก้อนเงินนี้จากศาสนาคริสต์นะ
คริสค่ะ
แล้วก็นายสรรเสริญโต๊ะบายนะครับนะเป็นโต๊ะอิหม่าม
ค่ะ
นะครับรวมกันมาให้ความรู้หลักธรรมทางศาสนาอย่างเท่าเทียมรวมถึงให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้เรียนรู้หลักธรรมอย่างเท่าเทียมเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตนะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังเนี่ยในวันที่เขาได้ออกมาอยู่ในสังคมภายนอกเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสว่าเขาสามารถที่จะนำสิ่งดีๆจากข้างในมาประยุกต์ใช้และก็ปรับใช้เพื่อที่จะปรับปรุงตัวในโลกภายนอกต่อไปค่ะ
ครับ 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 ครับผมเพื่อคืนคนดีสู่สังคมก็ว่ากันเท่านั้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ